สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดน่านะคะ
กิตครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะกิต
Bangkok Dog Cafe เพิ่งเคยเจอแบบคาเฟ่ที่มีฟาร์มหมาอยู่ข้างในด้วย
ใช่เขาแบบเป็นคาเฟ่ที่ปกติเราจะไม่เคยไปคาเฟ่ที่มีฟาร์มหมา วันนี้เราก็จะได้พูดคุยกับคนที่ดูแลที่นี่ด้วย แล้วก็ที่นี่นะคะ สิ่งที่เดน่าตื่นเต้นมากที่สุดนะ ก็คือได้เล่นกับน้องหมาลูกหมา เพราะว่าส่วนมากที่เราไปใช่ไหมคะ จะได้เล่นกับแบบหมาที่แบบโตแล้ว เราจะไม่ค่อยได้เล่นกับลูกหมา แต่ว่าที่นี่เขาแบบดูแลอย่างดีมากๆเลยนะคะ แล้วเราจะได้ไปเล่นกับลูกหมาด้วยวันนี้พร้อมไหม
น่าตื่นเต้นมากพร้อมเดน่าพร้อมไหม
ตื่นเต้นเหมือนกันพร้อมแน่นอนพร้อมมาก
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า
ไป ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วเป็นแฟชั่นสวยงามน่ารักมาก
ใช่แล้ว เหมือนมาทำอาหารแต่ว่าเราเข้าจะเข้าไปเล่นกับน้องหมา
ซึ่งที่นี่นะคะเขาจะไม่บังคับให้จ่ายตังค์เพื่อที่จะไปเล่นกับน้องหมานะคะ เพราะว่าที่นี่จะมีแบบว่าเป็นโซนคาเฟ่แล้วก็จะเป็นโซนเล่นกับน้องหมาค่ะ
ถ้าใครอยากเข้าไปเล่นกับน้องหมาก็ต้องจ่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะในราคาที่
แต่ว่า
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่เขาจะไม่จำกัดเวลาว่าจะเข้าไปกี่ชั่วโมง
โอ้ร้อยก็
เข้าไปนานเท่าไหร่ก็ได้ในแรกคือว่าวันนี้เราจะอยู่ทั้งวัน จะเล่นกับน้องหมาให้คุ้มเลย
เอาเลยเอาเลยวันนี้ยกให้เดน่าทั้งวันเลยวันนี้
โอเค แต่เขาจะไม่เปิดให้เข้าตลอดเวลา เขาจะมีรอบๆ เพื่อให้แบบน้องหมาจะได้ไม่เหนื่อยเกินไป ถ้าสมมติว่าเราอยากมานะคะ ก็ไปเช็คหน้า Facebook เขาก่อน หน้าเพจ Facebook เขาจะมีอัปเดตตลอดเวลาเลย
และที่นี่นะครับก็ยังเป็น Pet Friendly นะครับที่มีคาเฟ่อยู่ด้านในนะครับใครที่อยากนำน้องหมามานะครับก็สามารถนำน้องหมามาได้ครับแต่ว่าถ้าจะเข้าไปในห้องแอร์เนี่ยต้องจ่ายน้องหมาตัวละสองร้อยบาทสองชั่วโมงครับผม
ใช่ค่ะ มีความ วี ไอ พี สุดๆเลย ตอนนี้ก็อยากจะเข้าห้องแอร์บ้างแล้วเหมือนกัน
ใช่ ใช่จริงๆอากาศประเทศไทยนี่สุดยอด
ใช่ค่ะ โอเคค่ะอ่ะไปงั้นเราเข้าไปกันดีกว่าค่ะ
โอเคป่ะ Let's go
สวัส วัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็วันนี้เราอยู่ที่ Bangkok Dog Cafe ใช่ไหมคะ คาเฟ่นี้มีฟาร์มด้วยใช่ไหมพี่อธิบายหน่อยได้ไหมคะ
คือที่เนี่ยค่ะจะเริ่มมาจากฟาร์มโกลเด้นเราจะเพาะพันธุ์เป็นโกลเด้นเป็นหลัก
อ๋อ
ก็คือจะเป็นเกรดประกวดทั้งหมดเลยโกลเด้นเนี่ยค่ะก็คือเราจะนำเข้าพ่อแม่พันธุ์มาจากต่างประเทศ แต่ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วอะเราก็เลี้ยงจากหมาบ้านทั่วไป แล้วพอเราเริ่มเลี้ยงตัวหนึ่งอะค่ะเราก็รู้สึกว่าชอบพันธุ์นี้ ก็เลยเริ่มที่จะแบบว่ามาศึกษา แล้วก็อยากที่จะพัฒนาสายพันธุ์น้อง ทีนี้อะค่ะ พอเราทำฟาร์มไปสักระยะนึงเริ่มรู้สึกว่ามันมีพ่อแม่พันธุ์เยอะ ทีนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าบางทีเราอาจจะให้ความรักเขาได้ไม่ทุกตัว ก็เลยรู้สึกมีความรู้สึกขึ้นมาว่าเราเนี่ยอยากจะให้พ่อแม่พันธุ์ได้รับความรักมากขึ้นอย่างเต็มเปี่ยมเอาง่ายๆก็คือเหมือนอยากให้ทุกตัวค่ะ
อ๋อ
ได้รับการกอดทีนี้เราก็เลยมีไอเดียที่จะเปิดเป็นคาเฟ่ขึ้นมา เราก็เลยเกิดขึ้นมาเป็น Bangkok Dog Cafe คาเฟ่ฟาร์มหมา
อ๋อโอเคค่ะ ก็คือตอนแรกแบบน้องไปประกวดมาก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ทุกตัวก็คือจะเป็นแชมป์หมดเลย
อ๋อ อุ๊ย โอ้โห วันนี้เราแบบว่าโชคดีมากเลยเราได้มาอยู่กับแชมป์นะอ๋อ
รวมรวมถึงเป็นพวกที่เข้ามาอยู่ในคาเฟ่ค่ะ ที่เล่นกับลูกค้าก็คือจะเป็นไทยแชมป์หมดเลย ก็จะเป็นโกลเด้นซะส่วนใหญ่ที่เป็นแชมป์
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าทุกสายพันธุ์ก็คือเราก็จะคัดเป็นเกรดประกวด เพราะว่าอยากให้คนที่เข้ามาดูอะค่ะ นอกจากได้เล่นกับสุนัขแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้ได้เห็นมาตรฐานของสายพันธุ์ ว่าสายพันธุ์เนี้ยควรจะหน้าตาแบบนี้ ควรจะรูปร่างหน้าตาแบบนี้
อืม
อย่างถูกต้อง
ค่ะก็คือแบบส่วนมากแรงบันดาลใจในการแบบว่าทำทั้งคาเฟ่ทั้งฟาร์มก็คือเลี้ยงมาเองก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือการที่แบบว่าเราได้ใกล้ชิดกับเขาเรารู้ว่าโกลเด้นเป็นแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะส่งมอบความสุขตรงเนี้ยให้กับคนอื่นบ้างรู้สึกว่าถ้าสมมติว่ามีคนที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าได้เลี้ยงสุนัขโกลเด้นอะไรเงี้ยก็อาจจะดีขึ้นใช่เราก็เลยมีความรู้สึกที่อยากจะเริ่มเพาะพันธุ์ขึ้นมา
อ่าค่ะ
แต่ว่าการเพาะพันธุ์ของเราก็คือจะต้องอยู่ในมาตรฐานใช่
อืมค่ะก็ดูแลอย่างดีเลย
ใช่ดูแลอย่างดีก็คือเราจะคำนึงถึงตัวน้องเป็นหลักคือตัวทุกตัวที่เนี่ยค่ะ ก็จะมีสุขภาพจิตที่ดี เพราะว่าเราก็จะดูแลเขาอย่างดี
ค่ะ พี่มีแบบมาตรการในการดูแลน้องๆยังไงเพราะว่าหนูได้ข่าวมาว่าแบบที่นี่เล่นกับน้องลูกหมาด้วยใช่ไหมคะปกติพี่ดูแลยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ ปกติเนี่ยค่ะต้องบอกว่าลูกหมาเนี่ยด้วยความที่เราเป็นฟาร์มอะค่ะเราจะมีลูกสุนัขค่อนข้างเยอะทีนี้เนี่ยมันเกิดมาจากการที่ตอนเด็กๆ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราชอบหมาเราอยากเล่นกับลูกหมา ความฝันสูงสุดก็คือการได้เล่นกับลูกหมาที่เป็นฝูงแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยเอาตรงเนี้ยลองทำมาเป็นไอเดียดู แน่นอนอยู่แล้วว่าพอเป็นลูกหมาค่ะ เราต้องมีการดูแลมากขึ้นกว่าพวกแบบหมาโต
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็ยังเล็กอยู่เนาะทีนี้เนี่ยการมาตรการดูแลของเราก็คือเราจะจำกัดคนเข้าแค่ไม่เกินสิบคนต่อรอบก็คือหนึ่งต่อหนึ่งเลยก็คือเล่นคนหนึงอาจจะเล่นเล่นตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็ไม่ได้น้อยจนเล่นไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราคุ้มครองน้องๆของเราอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะดูแลความสะอาดมากเป็นพิเศษ คือถ้าเป็นรอบปกติเราก็จะแค่เปลี่ยนรองเท้า แต่ว่าถ้าเป็นรอบลูกสุนัขอะค่ะ เราก็จะเปลี่ยนถุงเท้าคู่ใหม่ ก็คือจะมีมาตรการที่เสริมขึ้นไปอีกเพื่อความสะอาด
ค่ะ อ่าอ๋อ หนูอยากจะถามคือหนูเข้ามาเล่นในเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เห็นทั้งหมาพันธุ์ใหญ่แล้วก็หมาพันธุ์เล็กเข้าใจมาว่าหมาพันธุ์เล็กไม่สามารถอยู่กับหมาพันธุ์ใหญ่ได้ เลี้ยงดูยังไงคะ
อันนี้ก็เป็นตั้งแต่เริ่มเลี้ยงมาเหมือนกันค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเราเริ่มด้วยชิวาว่าแล้วค่อยมาเลี้ยงโกลเด้นทีนี้แหละพอชิวาว่าอยู่ก่อนแล้วมีลูกโกลเด้นตามมาเขาดันอยู่ด้วยกันได้ อันนี้หมายถึงตอนที่เลี้ยงเล่นนะคะแล้ว
ตั้งแต่เด็กๆเลยอ๋อ
ใช่ตั้งแต่เด็กๆ เราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันสามารถอยู่ด้วยกันได้ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ความคุ้นเคยพอเป็นคาเฟ่ขึ้นมาเราก็เลยคัดตัวที่เขาสามารถอยู่ด้วยกันได้เข้ามา
วันนี้หนูก็พร้อมเล่นกับน้องมากๆเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้องๆกัน
ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้เข้าไปเล่นกับลูกหมาแล้วค่ะลูกโกลเด้น
ใช่แล้ว
แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเราต้อง
สวมถุงเท้าก่อนครับ
ซึ่งถุงเท้านี้นะคะ จะเป็นถุงเท้าใหม่เลยนะคะ ที่เขามาให้เรา เหตุผลที่เราต้องใส่ก็เพราะว่าเผื่อว่าน้องมากัดนะคะแล้วแบบเท้าเราอาจจะมีเชื้อโรคอะไรอย่างนี้ มันก็ช่วยทั้งเราช่วยทั้งน้อง น้องจะได้ไม่ติดอะไรจากเรา
อ่า
แต่เดี๋ยวนะอยากจะบอกด้วยนะคะเราสองคนใส่ถุงเท้ามาแล้วใช่ไหมคะอันนี้จะโชว์ถุงเท้า
ใช่
เราใส่สวมทับไปเลยนะคะ ไม่ต้องถอดถุงเท้าของเราค่ะ สวมทับไปเลยถุงเท้าเขาใหญ่พอใส่เลย ทีนี้เนี่ยนะยืนใส่จะยากแล้ว นี่ถุงเท้าเขาใหญ่พอนะคะ โอเค
โอเค เรียบร้อย
อ่ะเราเข้าไปกันดีกว่า
ป่ะ
วันนี้นะคะเดนะก็รู้สึกภารกิจสำเร็จแล้วค่ะ ได้มาเล่นกับน้องแถมน้องนั่งตักด้วยถึงแม้ว่าน้องจะไม่อยากนั่งก็ตาม
ใช่แล้วนี่
ใช่ไหม อุ๊ย สนุกมากๆค่ะวันนี้เรน่ารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าใครมาที่นี่นะคะ
ใช่ครับวันนี้
แล้วก็ไม่ได้แบบว่ามาเล่นกับลูกหมาน้องหมานี่ อันนี้คือถือว่าพลาดนะคะ ถือว่าไม่ได้มาจริง เพราะฉะนั้นต้องมานะคะ
ใช่แล้ว ลูกหมาเยอะมาก
แล้วก็อย่าลืมติดตามชม อี พี หน้าด้วยนะคะ ทางเพชรพลอย Channel ค่ะ รายการ
ไปเป้าล่ะ ปีหน้าเราจะไปที่ไหน
ใช่ค่ะอีพี หน้าใช่เราจะไปที่ไหนกัน
รอติดตามเลยครับ
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กด like ไปคอมเมนต์ เอาให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ
กดกระดิ่งด้วย
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย